ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เปิดคลิปนาทีสุดโกลาหลค่ะทหารไทยเอาคืนปิดด่านช่องอานม้า2 ชั่วโมงคนเขมรโวยวายลั่นค่ะ เปิดนาทีสุดโกลาหลคลิปด่านชายแดนช่องอานม้าค่ะด่านเปิดอาทิตย์ละ2 วันเขมรก็แห่กันเข้ามาเป็นจำนวนมากเพื่อมาซื้อของและก็นำของป่ามาขายถ้าปิดด่านคนเขมรจะเดือดร้อนหนักนะเพราะไม่มีตลาดขายของป่าที่มีจำนวนมากนะและขายในประเทศได้ราคาต่ำส่วนสินค้าไทยก็หายากและก็ราคาแพงค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีเมื่อวันที่2 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะเพจสาธารณะฮักนะน้ำยืนค่ะซึ่งเป็นเพจแจ้งข่าวสารต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะได้มีการเปิดเผยข้อมูลว่าตามที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีมีจุดผ่อนปรนเพื่อการค้าชายแดนประเทศไทยและราชอาณาจักรกัมพูชาที่จุดผ่อนปรนเพื่อการค้าช่องอานม้าตำบลโซงอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะโดยเปิดให้มีการค้าขายและเปลี่ยนสินค้าในวันอังคารและวันพฤหัสทุกสัปดาห์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ค่ะอำเภอน้ำยืนได้รับรายงานจากหน่วยทหารในพื้นที่สังกัดกองกำลังสุรนารีที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลพื้นที่ชายแดนบริเวณจุดผ่อนปรนช่องอานม้าว่ามีเหตุจำเป็นต้องปิดจุดผ่อนปรนช่องอานม้าสืบเนื่องมาจากได้ตรวจพบว่ามีกองทหารกำลังทหารของฝ่ายกัมพูชาล่วงล้ำเข้ามาในพื้นที่ปฏิบัติการต้นมะนาวบริเวณใกล้จุดเนิน 600 นะซึ่งเป็นพื้นที่ของฝั่งไทยค่ะทำให้ฝ่ายทหารมีความจำเป็นต้องกดดันเพื่อให้ทหารกัมพูชาออกจากพื้นที่โดยการปิดจุดผ่อนปรนช่องอานม้าจนกว่าทหารฝั่งกัมพูชาค่ะจะปฏิบัติตามที่ฝ่ายไทยแจ้งไปค่ะซึ่งอำเภอก็ได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานหน้าด่านว่าได้มีมาตรการที่เข้มงวดในเรื่องของการตรวจสอบสินค้าโดยเฉพาะเห็ดเผาะที่ฝั่งกัมพูชามีการนำเข้ามาจำหน่ายช่วงนี้ค่ะในปริมาณมากซึ่งเจ้าที่ด่านกักกันพืชแจ้งว่าต้องมีใบตรวจสุขอนามัยพืชตามมาตรการมาแสดงด้วยสำหรับการนำเข้าไปในปริมาณจำนวนมากทำให้ผู้ค้าฝ่ายกัมพูชาไม่พอใจนำเห็ดมากดดันหน้าด่านค่ะเจ้าหน้าที่กัมพูชาจึงไม่อนุญาตให้สินค้าไทยทุกชนิดผ่านและฝ่ายความมั่นคงก็ขอให้ชะลอการเปิดด่านและไม่ให้กลุ่มผู้ค้าคนไทยนำของขึ้นมาจำหน่ายเพื่อไม่ให้เกิดแรงกดดันค่ะทั้งนี้อำเภอน้ำยืนได้เร่งแจ้งประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่ ได้รับทราบต่อไปและก็จะรายงานเป็นเอกสารให้จังหวัดทราบนะต่อมาค่ะก็มีประเด็นค่ะบริเวณช่องบกนะโดยทางพลโทบุญสินพาดกลางค่ะแม่ทัพภาคที่2นะได้เปิดเผยถึงกรณีที่มีภาพปรากฏนะซึ่งเป็นภาพของทหารกัมพูชาลุกล้ำพื้นที่เนิน 475 ช่องบกในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะโดยพบการสร้างฐานที่บ้านขุดคูเลสสนามเพลาะเตรียมตั้งฐานพร้อมเสริมกำลังเกือบ100 นายค่ะอาวุธครบมือเตรียมรับมือกับทหารไทยว่าเรื่องดังกล่าวทางกองกำลังสุรนารีนะได้ไปพบมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็ได้รายงานให้ตนได้ทราบแล้วนะโดยทางกองกำลังสุรนารีได้เข้าไปพูดคุยกับทหารกัมพูชาจนกระทั่งมีข้อสรุปได้ยกเลิกการขุดคูดังกล่าวนะฮะแล้วก็ตกลงถอนกำลังออกจากพื้นที่ทับซ้อนทั้งสองฝ่ายค่ะก่อนจะมีการนัดพบกันตามห้วงเวลาโดยไม่มีอาวุธรวมถึงพูดคุยเรื่องของทางการลาดตระเวนร่วมกันด้วยนะส่วนกรณีตลาดช่องอานม้าการยังทำการค้าขายได้ตามปกติหากปิดด่านชายแดนก็จะมีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศที่อาศัยใกล้บริเวณชายแดนนะฮะและก็ยืนยันเหตุการณ์ว่าสามารถพูดคุยกันได้และก็มีการพูดคุยกันต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ค่ะแต่ล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ 21 พฤษภาคม 2568 นะฮะทางเพจกรุงเทพวันนี้ก็ได้เผยแพร่คลิปค่ะสุดโกลาหลเลยนะฮะบริเวณช่องอานม้านั่นเองค่ะโดยบอกว่าคลิปด่านชายแดนช่องอานม้าด่านเปิดอาทิตย์ละ2 วันเขมรก็แห่กันเข้ามาเป็นจำนวนมากนะเพื่อมาซื้อของและนำของป่ามาขายถ้าปิดด่านคนเขมรก็จะเดือดร้อนหนักเพราะไม่มีตลาดขายของป่าที่มีจำนวนมากและขายในประเทศได้ราคาต่ำส่วนสินค้าไทยก็หายากแล้วก็ราคาแพงค่ะไปดูคลิปกันค่ะ
ថ្ងៃនេះមកលេងផ្សារថៃជាជនដើរមកនេះគឺជាជនខ្មែរយើងចូលមកថៃហើយព្រំដែននៅនោះមិញភ្លេចអត់បានថតឥឡូវចូលហើយទឹកដីថៃ 100% នេះនេះគេដាក់បារ៉ាស់នេះបងប្អូនខ្មែរយើងលក់ការ៉េមលក់អីនៅទីនេះចូលហើយជាជនថៃទៅលេងខ្មែរយើងវិញនេះផ្សារថៃនេះ
ទៅវិញឡើយហើយដល់ទៅមួយឈឺបានណា
ផ្សារថៃកន្លែងនេះលក់ដូរនេះជាជនខ្មែរយើងចូលមកលេងទឹកដីថៃ
នៅណានៅណីឥឡូវ
ផ្សារលក់ដូរលក់គុយទាវលក់អីផ្សេងផ្សេងទៀតច្រើននៅផ្សារថៃនេះ ប៉ុណ្ណឹងសិនហើយបងប្អូន
นอกจากนี้ค่ะทางเพจยังได้โพสต์คลิปอีกคลิปหนึ่งด้วยนะคะเป็นเหตุการณ์นะที่เขาบอกว่าเป็นคลิปเก่าที่ช่องอานม้าเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเมื่อทหารไทยปิดด่านเล่นๆแค่2ชั่วโมงค่ะดูสภาพความวุ่นวายโกลาหลที่เกิดขึ้นในฝั่งเขมรค่ะ
ស្វាយប្រុងយកឡើងគេអត់ឲ្យឡើងទេនេះដល់មានតញ្ញាណប័ណ្ណឲ្យឡើងកើតនេះអ្នកមិនកើតអត់បានចូលឡើយគាត់កំពុងចរចាគ្នាទាហានខ្មែរនិងទាហានថៃ។
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ